HOT ISSUE รู้นี่ยังปฏิบัติการกู้ชีพ Mission Impossible หลัง Dead Reckoning แป๊กแบบช็อกวงการ HOT ISSUE รู้นี่ยัง
You need to pick a side.
ปี สองพันยี่สิบสาม มีหนังล้มเหลวมากมายนะครับ แต่หนึ่งในหนังที่เรียกว่าผิดคาดมากที่สุดกับการทำรายได้ที่น้อยกว่าที่หลายฝ่ายคาดเอาไว้ก็คือ Mission Impossible Dead Reckoning Part One ครับ ตัวหนังทำเงินไปประมาณ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ จากทุนสร้างประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ พูดง่ายๆว่าขาดทุนครับ และกลายเป็น Mission Impossible ที่ทำรายได้น้อยที่สุดใน สี่ ภาคหลัง เรียกว่าถ้าคำนวณเงินเฟ้ออะไรเรียบร้อยแล้ว Mission Impossible ภาคนี้น่าจะล้มเหลวที่สุดครับ ทั้งๆที่ตัวหนังเองก็ค่อนข้างจะออกมาสมบูรณ์นะครับ แล้วหลายคนที่ได้ไปดูก็ออกปากว่าชอบ นักวิจารณ์ก็ให้คะแนนสูงครับจริงๆ Dead Reckoning นะครับถูกคาดหมายว่าจะทำเงินสูงมากครับ เพราะหนังภาคก่อนทำรายได้ดีมาก และ Tome Cruise ก็เพิ่งจะมีหนังระดับพันล้านเหรียญสหรัฐ เรื่องแรกในชีวิตกับ Top Gun Maverick ครับ แต่ที่เกิดขึ้นก็คือปรากฏการณ์บาร์บี้ไฮเมอร์นั่นเองครับ ปรากฏการณ์บาร์บี้ไฮเมอร์กับการเข้าฉายพร้อมกันของ สอง โปรแกรมใหญ่นะครับ อย่างบาร์บี้ของเกรตาเกอร์วิกและออปเพนไฮเมอร์ของคริสโตเฟอร์โนแลนทำให้ Mission Impossible Dead Reckoning โดนชิงกระแสไปแบบเต็มๆครับซึ่งนอกจากตัวหนังจะโดนชิงพื้นที่สื่อไปจนหมดนะครับ Mission Impossible ยังมีโอกาสฉายอยู่ในจอ IMAX เพียงแค่สัปดาห์เดียวครับ เพราะหลังจากที่ Oppenheimer เข้าฉาย IMAX ก็แทบจะเททุกจอให้กับ Oppenheimer ครับ เพราะความสัมพันธ์อันยาวนานและลึกซึ้งระหว่าง IMAX กับ Christopher Nolan แล้วก็มีข่าวออกมาในช่วงระยะเวลานั้นครับว่า Tome Cruise เซ็งมากๆครับที่ตัวหนังแทบจะไม่ได้ฉายใน IMAX เลยผู้กำกับคริสโตเฟอร์แมคควารีกับ Tome Cruise เองไม่น่าจะผิดอะไรครับ เพราะทั้งคู่ก็ทำงานออกมาได้ดีตามความคาดหมายแล้ว คนวงในมองว่าถ้าจะหาคนผิดจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็น่าจะต้องเป็น Paramount Picture ผู้จัดจำหน่ายครับ ที่ตัดสินใจผิดพลาดไม่เลื่อนฉายครับ ทั้งๆที่รู้ว่าโปรแกรมของตัวเองต้องชนกับ Oppenheimer และบาร์บี้เรื่องของเรื่องก็คือ Paramount Picture ณช่วงเวลานั้น เขาไม่ได้ห่วงกังวลกับ Oppenheimer แล้วก็ Barbie ครับ แต่ดันไปกลัว Indiana Jones and the Dial of Destiny ที่ฉายหลังจากนั้นมากกว่าครับ เพราะมองว่าทั้ง Indiana Jones และ Mission Impossible มีกลุ่มเป้าหมายที่ใกล้เคียงกันก็คือชายวัยกลางคนขึ้นไปเหมือนกันครับ ก็เลยพยายามจัดโปรแกรมฉายให้ห่างๆจาก Indiana Jones ภาคล่าสุดก่อนครับแต่กลับกลายเป็นว่าการหลบ Indiana Jones ทำให้ตัวหนังต้องมาชนกับ Oppenheimer แล้วก็ Barbie แถมไม่เท่านั้นนะครับ หนังยังต้องมาชนกับฮิตเซอร์ไพรส์อย่าง Sound of Freedom ที่ครองใจกลุ่มชายวัยกลางคนไปมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วที่เจ็บใจมากที่สุดก็คือท้ายที่สุดแล้วหนังที่ Mission Impossible ตั้งใจจะหลบอย่าง Indiana Jones กลับกลายเป็นว่าทั้ง Indiana Jones และ Mission Impossible กลายเป็นหงอยไปทั้งคู่เลยครับ แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ Indiana Jones เนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหนังเนี่ยมันจบชุดไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ Mission Impossible ยังเหลืออีกหนึ่งภาคครับ ล่าสุด Mission Impossible จากเดิมที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัดสินใจเลื่อนฉายไปถึงปี สองพัน พันยี่สิบห้า ครับ และที่สำคัญมีข่าวรายงานว่าหนังจะไม่ใช้ชื่อ Mission Impossible Dead Reckoning Part ทู แล้วครับ แต่จะเป็นชื่อใหม่ไปเลย ตามสื่อต่างๆ ตอนนี้ใช้ชื่อว่า Untitled Eighth Mission Impossible Film ไปก่อนครับ เพราะทาง Paramount ไม่อยากให้ Mission Impossible ภาคที่ แปด ต้องเป็นภาคจบของหนังที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จอย่าง Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ครับ แล้วก็ไม่อยากให้คนดูจำนวนไม่น้อยที่ไม่ได้ดู Part วัน รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ดู Part วัน ก็ไม่ควรจะดู Part ทู ก็เลยเล่น Play Safe ไปก่อนครับด้วยการเปลี่ยนชื่อใหม่ โดยกำหนดการฉาย Mission Impossible ภาคที่ แปด นะครับ จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งถ้าตัวหนังเป็นทีเด็ด และ Mission Impossible ภาคที่ แปด นี้จะเป็นภาคสุดท้ายของ Tome Cruise ด้วยเนี่ย แล้วถ้ากำหนดการเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ต้องไปชนกับใคร ไม่ต้องไปแย่งจอ IMAX กับคริสโตเฟอร์โนแลนอีกแล้วก็ Mission Impossible ภาคที่ แปด ก็มีโอกาสจะแก้ตัวได้เหมือนกันครับ
None of our lives can matter more
และนี่แหละครับ HOT Issue รู้นี่ยังประจำสัปดาห์นี้
than this mission.
สัปดาห์หน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นข่าวประเด็นไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, it's cool. Yeah, it's cool.